ยา ไปที่เราเก็บไป สุขสันต์ครับเพื่อน
ชอบแน่นอนครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครูหลุนมาเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะครับ ตามคำขอนะครับ วันนี้ทำปพ ทั้งวันเลยครับ มามืดนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ พอเห็นกันอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเก็บเห็ดคืนนี้นะครับ เก็บแล้วก็รดน้ำเหมือนเดิมนะครับ ทำคลิปซ้ำๆเหมือนเดิมครับ ฝากติดตามนะครับ คลิปครูหลุนเก็บเห็ดเหมือนเดิมครับ ดูแลเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ ฝากติดตามครับ เดี๋ยวครูหลุนจะเก็บเห็ด เดี๋ยวเข้าไปดูโรงเห็ดกันครับ มาอีกแล้วครับครูหลุน แอบมาดูเห็ดกลางคืน หลังจากเก็บไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างเนาะพัฒนาหรือยัง ได้อยู่นะครับ หลังจากเก็บเห็ดไปแล้วนะครับ ก็มีออกเพิ่มนะครับ โอ้ยโตขึ้นพอสมควร น่ารักนะครับ นี่ดูกำลังออกเลย กำลังออกเลยครับกำลังโตขึ้นนะครับ เข้าลงเห็ดกัน โอ้ยยะ ยา ที่เราเก็บไว้เมื่อวานนะครับ ที่เหลือไว้นะครับ เมื่อวานเก็บแล้วได้3ถุง วันนี้เหลือไว้อีก วันนี้มาครับเจอกันในช่วงเย็น นะครับ วันนี้ทำเอกสารทั้งวันเลยครับ มีเวลาน้อย เรามาดูความเหมือนเดิมครับขาวขาว ขาวๆนะครับขาวๆอวบๆนะครับข้างล่างข้างบนมีหมดเลยนะครับ ที่เราเก็บไว้เมื่อวานนะครับขาวๆอวบๆสูงๆน่ารัก นะครับน่ากิน นะครับอุ้ยสวยอยู่นะครับ ที่เราเก็บไปเมื่อวานนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ เห็ดในวันนี้นะครับ สุขสันต์ครับเพื่อนผมเหมาเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด กำลังเดินทางมารับ นะครับ เห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับครูหลุนเลี้ยงเองนะครับ รดน้ำเองเมื่อวานแล้วเก็บไว้ สุขสันต์ครับ เพื่อนสุขสันต์กำลังเดินทางมาครับ เหมาหมดเลยวันนี้ไม่ต้องไปขายไหนเลย สุขสันต์ชอบแน่นอนครับ ดูดิอวบๆน่ารักน่ารักนะครับ อร่อยแน่นอน เดี๋ยวคุณหลุนเก็บเห็ดนะครับ เรามาติดตามครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้คุณหลุนเก็บเห็ดครับ ก่อนเก็บก็เหมือนเดิมครับ แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อสักนิดนึงนะครับ นะฆ่าทั้งมือทั้งกระมังครบพร้อม เห็ดจะได้ออกนานมืดนิดนึงนะครับ มองไม่ค่อยเห็น วันนี้มาเย็นครับ ทำเอกสารครับทำปพ ธรรมดาครับทำงานเอาหลายๆอย่างวันนึงจะสนุกดีมืดนิดนึงครับติดตามครับว่าจะได้เท่าไหร่ครับวันนี้เก็บเห็ด เอานะครับดูนะครับ โอ้ยอวบๆเลยอันแรกอวบๆเลยครับ สุขสันต์ชอบแน่นอนครับ นี่มีคนเหมาไปแล้วนะครับ จะได้เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักเอาแต่เหมาหมดเลย เพียบเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวนี้เราจะหยุดรดน้ำนะครับ แต่มันออกอยู่นะ อวบๆเลยครับขาวๆ โอ้นี่ครับโชว์หน่อยโชว์หน่อยอวบๆเลยครับอวบๆเลย อวบๆเลยครับสุขสันต์ชอบแน่นอน นี่ครับอวบๆทั้งนั้นเลย ขาวจั๊ว มืดหน่อยนะครับวันนี้มืดหน่อยครูหลุนมาเย็นไปหน่อยครับวันนี้ทำเอกสาร เราเก็บเสร็จแล้วก็รดน้ำครับวันนี้ตอนแรกว่าจะไม่รดนะครับแต่ กำลังขึ้นใหม่ยิบเพียบเลย รดน้ำต่อเลยดีกว่า เหมือนเดิมวันนี้ครับคลิป เก็บเห็ดเหมือนเดิมครูหลุนเก็บเห็ด พร้อมกับการดูแล สงสัยวันนี้จะได้เยอะกว่าเมื่อวานครับ เมื่อวานได้3ถุงนะครับใน6ขีด วันนี้จะได้เท่าไหร่ครับมาลุ้นกัน อบอวบทั้งนั้นครับอบอวบอบอวบ ขาวๆเลยขาวๆเลยดูดิ ขาวๆเลยครับมืดนิดนึงขาวๆเลย เดี๋ยวดูข้างหลังหน่อยครับออกเปล่า มีบางวันมันออกด้านหลังด้วย มันทะลุถุงครับ อ่ะ ที่เหลือเก็บไว้ครับเดี๋ยวรดน้ำ ได้เยอะอยู่ครับได้เยอะอยู่เดี๋ยวรู้ว่าได้กิโลครับเดี๋ยวเราไปชั่งกัน เดี๋ยวมาดูครับว่าได้กี่โลครับ ครูหลุนนะครับเก็บเห็ดได้8 ขีดครับมากกว่าเมื่อวานนะครับ8 ขีดครับ ได้เยอะอยู่แล้วที่เหลือก็เหลือไว้เต็มเลยนะครับ แล้วรดน้ำนะครับยังมีเล็กๆเกิดขึ้นมาเพียบเลย นะเต็มเลยนะครับ เราก็เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวรดน้ำปุ๊บพรุ่งนี้เราก็มาเก็บใหม่ นะครับ ยังเหลือเยอะเลยนะครับ หารายได้เล็กน้อยครับวันละ40-50ครับ สงสัยวันนี้จะได้สัก60 บาทเหมือนเดิมไม่เป็นไรเอาหมดครับ เดี๋ยวคุณหลุนตัดขาเห็ดนะครับรอแป๊บนึงนะครับ ครับเรามาตัดขาเห็ดกันครับมาดูครับเหมือนเดิม กระมังคู่ใจ ถุงเมื่อวานถุงพลาสติกไปซื้อมาแล้วนะครับ กรรไกรเหมือนเดิมสีชมพู นะครับ ตัดยังไงกินแบบนั้นครับ อวบๆขาวๆทั้งนั้นเลยครับสุขสันต์ชอบแน่นอนครับวันนี้สุขสันต์เหมา เลยเก็บเย็นหน่อยครับวันนี้ทำเอกสารเยอะทั้งวันแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ยอร่อยแน่นอนวันนี้ โอ้ยดอกนี้อวบมากดูดิ อวบใหญ่ครับ เพื่อนผมชอบแบบนี้ครับอวบๆใหญ่ๆ เพื่อนบอกได้เยอะดีแล้วแต่คนชอบเนาะ ผมว่าได้หมดครับ อร่อยเหมือนกันหมดเพราะว่าเห็ดผมมันอร่อยอยู่แล้วหวานทุกดอก ทำช้าๆเบาๆนะครับตัดขาอย่าเห็ดเราช้ำนะครับ เดี๋ยวเพื่อนกินไม่อร่อย ถ้าขายคนอื่นก็เดี๋ยวพี่น้องกินไม่อร่อยครับค่อยๆทำ ค่อยๆทำครับใจเย็น มืดแล้ววันนี้ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้ว ดีวันนี้มีคนเหมานะครับนี่ไหมขาวๆอวบๆน่ารักแน่นอนอร่อยแน่นอนครับ คุณหลุงก็พยายามทำคลิปตลอดนะครับออกน้อยออกมากก็ทำไปนะครับ ทำให้พี่น้องได้ดูนะครับการเลี้ยงเห็ดเพาะเห็ด การดูแลนะครับ ซ้อมไว้นะครับเดี๋ยวเทอมหน้าจะเป็นการเรียนการสอน เดี๋ยวจะอัดคลิปสอนนักเรียนครับเทอมหน้าซ้อมไว้ วันนี้ได้เยอะกว่าเมื่อวานครับ แน่นอนจริง ดูดิอวบทั้งนั้นเลยครับ ดูดิอวบทั้งนั้นเลย ธรรมดาครับสูตรครูหลุนมีเยอะขายเยอะมีน้อยขายน้อยครับ10 บาท20 บาทเอาหมด ดีกว่าไม่มีอะไรเข้านะครับรายได้ เอาหมดครับ อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยครับ เรียนรู้การเลี้ยงเห็ดเพาะเห็ดเรียนรู้การทำคลิปวิดีโอนะครับ อย่างน้อยก็มีประสบการณ์ดู แล้วประสบการณ์ขาวๆอวบนี้ครับโอ้โหใหญ่มาก อร่อยแน่นอน เพื่อนผมต้องสุขสันต์บอกว่าอยากได้ดอกอวบๆใหญ่ๆผมจัดให้เลยวันนี้ ใครสนใจนะครับสั่งได้เลยนะครับ จะพยายามดูแลให้อย่างดีเลย วันพรุ่งนี้ ถ้ามีนะเก็บไว้อยู่ครับน่าจะได้อยู่ประมาณสัก 3-4 ขีด ได้หมดแล้วครับ โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ โอเค หมดแล้วครับเดี๋ยวขาเห็ดไปทิ้งแป๊บเหมือนเดิมครับมันมืด ทำไม่ดีเดี๋ยวงูมาเหมือนเดิมนะครับต้องดูแลตัวเองครับมันมืด ต่อไป เก็บใส่ถุงครับ ถุงซื้อมาใหม่นะครับนี่ เราจะได้กี่ถุงครับแต่วันนี้เราจะใส่ถุงเดียวก็พอเอาให้เยอะที่สุดเลย เพราะว่ามีคนเหมาแล้วเพื่อนผมว่าสุขสันต์ หันเบาๆนะครับเดี๋ยวช้ำ พอใจแล้ววันนี้ ทำเอกสารเกือบเสร็จ ตอนเย็นก็มีเงินเข้านะครับ60 บาทพอ มีรายได้60 บาทวันนึงก็โอเคอยู่ได้ครับ วันละ60 บาทดีกว่าไม่มีเลยนะครับ ดีกว่าออกอย่างเดียวรอเงินเดือนอย่างเดียวไม่ไหวครับ เนี่ยชีวิตครูหลุนครับบ้านบ้านนอก ครับ ใครรู้จักนิสัยครับจะโอเค ชิวๆครับบ้านนอกบ้านนอกไม่เรื่องมาก ได้เอาถุงเดียวพอได้เท่าไหร่เอามาชั่งครับ ปึ๊บ6 ขีด 6 ขีดครับเหมือนเดิมถ้าเมื่อวานตัดขาแล้ว60 บาท วันละ60 บาทพอครับสำหรับเห็ดครูหลุน เดี๋ยวต่อไปเรามาลดน้ำครับอย่าเก็บไว้ก่อน เหมือนเดิมครับรดน้ำครับ1บัว กับอีก1ถัง วันนี้ฝนมันตกครับ แฉะไปหน่อยไม่เป็นไร แป๊บหนึ่ง
เวลาที่สอง
เหมือนเดิมครับกระสอบป่านพิเศษนะครูหลุนชุบน้ำ สบายสบายวันละ60 บาท ดีกว่าอยู่เฉยๆครับ เสริมความรู้ตัวเองครับฝึกทักษะชีวิต ครับเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมครับ วันละนิดละหน่อยก็เอามีความสุขมันอยู่ที่ใจครับความสุข นี่มี
ไม่ได้ไปร้านเหรอพี่โก
แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว รดน้ำแล้วก็เสร็จแล้ววันนี้เราก็รอเห็ดไปขาย ให้เพื่อนตัวเองครับจะเข้ามารับกำลังมา <laughs> วันนี้สบายใจหน่อยไม่ต้องออกไปข้างนอกโรงเรียน มีเพื่อนมาซื้อครับ60 บาทเจ้าพ่อ60 บาทก็พอใจแล้วครับวันนี้ เห็ดชุดใหม่ก็กำลังสั่งอยู่นะครับรออยู่ สงสัยน้องเขากำลังผลิตอยู่ครับรอ เหมือนเดิมน้ำก็เทที่พื้นครับให้มันแฉะๆไปเลย ครับ ต่อไปรดน้ำอีกหนึ่งบัว ช้าๆนะไม่ต้องรีบ ช้าๆอย่าให้น้ำเข้ารูนะครับเดี๋ยวเห็ดเราจะเน่าเดี๋ยวเชื้อราเราจะเน่าครับ ช้าๆช้าๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราได้ขายอีกครับ เพราะยังเก็บไว้อีกเยอะเลยครับ เรียบร้อยวันนี้ ยังเหลือเยอะเลยนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยครับไม่เหนื่อยอยู่แล้วฟิต สำหรับคลิปนี้ครูหลุนก็ ฝากพี่น้องนะครับกดแชร์กดกระดิ่งนะครับกดติดตามครูหลุนด้วยนะครับสำหรับคลิปครูหลุน ครับดูแลเห็ดเก็บเห็ดนะครับสวัสดีครับฝากติดตามครับผม โอเคครับเหมือนเดิม60 บาทก็สบายใจแล้วครับ
สุดท้ายเธอก็มาทิ้งฉันไป มันเหมือนไม่มีความหมายกับเธออีกต่อไป เธอทำให้ฉันตายใจ